มาแล้วครับตาเสรี นะครับกองเชียร์เสรีสร้อยพลอยครับ พบกับ co-driver ครับธนากรมากพูนผลครับพร้อมครับ สตาร์ทออกไปครับ จากทีม WEEDBOOM RAYONG ครับ Profender Ravenol REVO by หมูหวานช็อป BNT Gazzy สี่คูณสี่ Racing ครับ มาดูเสรีครับอันนี้มีคะแนนเป็นอันดับสองอยู่นะครับ ผู้ท้าชิงกับเจ้าเอ็กครับขับได้เร็วไม่แพ้กันครับ ขับได้เร็วไม่แพ้กันจริงๆครับลานกิจกรรมครับมาแล้วครับมาจังหวะนี้โอ้โหเสรีสร้อยพลอยเอ๊ะสะดุดไปนิดนึง ยังได้ครับสะบัดออกมา แล้วก็ดูรูปคนอบอกทางนะฮะ คุณบูคุณดูมุมจอฝั่งซ้ายฮะ นะฮะหน้าตาคนขับก็ขับเป็นอย่างเงี้ยฮะแล้วกันหน้าตาคนบอกทางฮะดูฮะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู จังหวะนี้เข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับมายูเทิร์นครับยูเทิร์นแรก วิ่งสามรอบด้วยกันเสรีจะทำยูเทิร์นได้อย่างไรจะทำเวลาได้ดีไหม โอเค เดินเร่งต่อได้ครับ จังหวะนี้ ต้องบอกว่าถ้าเวลาเร็วกว่าห้าหนึ่งเจ็ดนี่โหเฮเลยนะครับ WEEDBOOM RAYONG ครับ Profender Ravenol REVO หมูหวานช็อป BNT Gazzy สี่คูณสี่ Racing ครับดูครับโอ้โหโอเวอร์วิวสวยมากครับ มาแล้วครับจังหวะนี้ รอบนี้จะต้องมายูเทิร์นอีกหนึ่งครั้งครับเพราะวิ่งสามรอบด้วยกันครับดูเวลาจะเป็นอย่างไร มาแล้วจังหวะนี้ กลับเข้ามาอีกครั้งครับเพื่อจะยูเทิร์นครับคุณผู้ชมครับ กลับเข้ามาเพื่อจะยูเทิร์นอีกครั้งหนึ่ง มาแล้วครับ ยูเทิร์นครั้งที่สองเสียงเครื่องยนต์โอเคไม่เหี่ยวครับไปต่อ อีกหนึ่งรอบฮะ นี่ครับมาแล้วครับวิ่งย้อนกลับมาอีกหนึ่งครั้งครับเราจะวิ่งแบบนี้ไปกับสามครั้งครับ เลาะไปเรื่อยๆครับเลาะริมไปเรื่อยๆฝั่งนู้นครับเลาะไปเรื่อยๆผ่านบึงน้ำนะครับสูงต่ำสลับไปครับเข้ามาตรงนี้ครับเข้าโค้งขวาอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ทิ้งไว้ให้ฝุ่นให้ดูครับ โยนกลับเข้ามาตรงนี้ครับภาพมุมบนบ้างวิ่งเร็วนะผมว่าวิ่งเร็วอยู่นะครับ แต่คราวนี้ต้องมาดูเวลาครับคนนี้ครับคุณผู้ชมครับมาร่วมรุ้นกันดีกว่าครับว่าเวลาของเสรีสร้อยพลอยกับธนากรมากพูนผลเนี่ย จะทำได้เป็นอย่างไรส่งหัวใจมาให้สี่ดวงเลย มาแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าจับตาดูก่อนเข้าบล็อกครับ ว่าเวลาจะเป็นอย่างไรหน้าที่การหยุดเวลาของธนากรครับมาแล้วเข้า chicane เพื่อชะลอจังหวะนี้ สะบัดเข้ามาเข้าบล็อกอีกหนึ่งจังหวะครับ เพื่อกันไม่ให้ speed ล้นครับ อย่าโดนนะโอ้โหแหมเปิดมาเด้งดึงดึงออกมากดเวลา ห้าสองสอง ศูนย์สามครับ ห้า สองสองศูนย์สามโอ้โหไวอยู่ครับ นี่ครับบิ๊ก บิ๊กกระดึงฮะ เรียบร้อยครับเสรีสร้อยพลอยนะครับ จากระยองครับ